สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีวันพฤหัสบดีที่ 31 มีนา 2565 นะครับคลิปนี้ก็ยังอยู่กับหลวงพ่อทวด รุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เป็นพิมพ์ เตารีด พิมพ์ใหญ่เตารีดเนื้อว่านโบราณ ฝังตะกรุดทองคำ นี่นะครับ ฝังตะกรุดทองคำรันหมายเลข จารมือนะครับจารมือเข้าไปตรงตะกรุดเป็นตะกรุดยันเกาะเพชรนะครับ ข้างในเป็นตะกรุดยันเกาะเพชร แล้วก็รันหมายเลข จานอักขระเข้าไปในตะกรุดนะครับมาชมกันเลยนะครับ มาชมกันใกล้ๆ ให้ชม2องค์ พิมพ์ใหญ่เหมือนกัน2องค์ แต่คนละบล็อกนะครับมาชมกันเลยนะครับ มาชมกันเลยนะครับ หน้ากล่องก็ยังเหมือนเดิมนะครับ หน้ากล่องเหมือนเดิมหลวงพ่อทวดรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์พิมพ์เตารีดว่านโบราณฝังตะกรุดทองคำ วัดห้วยมงคล2556ครับ2556อันนี้จะให้ชม2องค์พิมพ์เดียวกัน2องค์แต่ไม่เหมือนกันนะครับ พิมพ์เดียวกันแต่ไม่เหมือนกันให้ดูหน้าตาหลวงพ่อก่อน นี่สวยคมชัด กลีบบัวลึก มีเส้นชาจีวรมีใบหูมีปากมีจมูก นี่ฝังตะกรุดจารมือ ถ้าองค์ไหนจารมือจะมียันตัวนะอยู่ตรงนี้นะครับ ช่างเขาจะตอกยันตัวนะไว้ตรงนี้นะครับ มีหมายเลขอะไรเนี่ย หมายเลข457ถ้าไม่457ก็557นะครับองค์นี้ ไม่457ก็557นี่ถ้าไม่ได้เช็ดนะครับ ถ้าไม่ได้เอาน้ำมันเช็ด เนื้อพระก็จะออกขาวๆแบบนี้นะครับ ออกโทนสีขาวๆแบบนี้ อีกองค์หนึ่ง หมายเลขอะไรองค์นี้ดูสิสวยไหม องค์นี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ มีปากมีจมูกมีใบหู เส้นชาจีวร ฝ่ามือฝ่าเท้า ใบหูสองข้าง กลีบบัวลึกเหมือนกัน มาดูองค์นี้หมายเลขอะไร หมายเลขอะไรหมายเลขอะไร407องค์นี้407นะครับ ขาวๆมันคือคราบว่านนะครับขาวๆนี่ คราบว่าน เศษ ผงว่าน บุญเลื่อนสมณศักดิ์ เดี๋ยวผมจะมาเปรียบเทียบกันว่าสององค์นี้แตกต่างกันตรงไหน สององค์นี้แตกต่างกันตรงไหน สังเกตดูให้ดีนะครับสังเกตดูให้ดี แตกต่างกันตรงนี้นะครับพิมพ์เตารีดเหมือนกันแต่ทำไมไม่เหมือนกัน ซูมขึ้นมาให้ดูสินี่ สังเกตดูตรงนี้นะครับตรงฝ่าเท้าหลวงพ่อองค์นี้นะครับองค์นี้จะเรียบเรียบ เรียบเรียบเลยนะครับตรงนี้ใต้แขนนี้นะครับส่วนองค์นี้จะมีเส้นเล็กๆอยู่ สองข้างเลยนะครับตรงฝ่าเท้าหลวงพ่อเนี่ยมีเส้นเล็กๆอยู่สองข้าง ฝ่ามือสังเกตกูเหมือนจะเป็นนิ้วมือนะสังเกตแล้วเหมือนจะเป็นนิ้วมืออยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะ ส่วนองค์นี้เรียบเรียบไปเลย องค์นี้เรียบเรียบ มองไม่เห็นนิ้วมือแต่เนื้อพระเต็มเต็มไปเลยตรงนี้นะครับ นี่ส่วนองค์นี้เหมือนเป็นนิ้วมือ นี่ขยายขึ้นมาให้ดูอีกหน่อยนึง เห็นไหมครับ เส้นตรงนี้ มีเส้นผ่านตรงนี้ องค์นี้ไม่มีองค์นี้ เป็นร่องลึกไปเลยองค์นี้เป็นร่องลึกไปเลย ความแตกต่าง นิดเดียวนะครับความแตกต่างนิดเดียว แสดงว่าคนละบล็อกนะครับคนละบล็อกคนละแม่พิมพ์ สังเกตดูปาก ปากใกล้เคียง ปากใกล้เคียงกันนะครับ ทุกอย่างใกล้เคียงกันหมดเลย มีเนื้อเกินเป็นเม็ดกลมๆอยู่ตรงนี้นะครับมีเนื้อเกินเป็นเม็ดกลมๆอยู่ตรงนี้น่าจะเกิดจากพิมพ์นะครับองค์นี้ พิมพ์เตารีดฝังตะกรุดทองคำพิมพ์นี้จำนวนการจัดสร้าง999องค์นะครับ999องค์ ให้ร่วมทำบุญองค์ละ 1,999 บาทนะครับองค์ละ 1,999 บาท นี่ องค์นี้จะเห็นรอยจานชัดเจนเลยนะครับอยู่ที่ตะกรุดนะครับ เดี๋ยวผมจะติดกล้องซูมให้ดูนะครับเดี๋ยวผมติดกล้องซูมให้ดู ซูมให้ดูรอยจาน อ่ะมาซูมดูกันใกล้ๆนะครับซูมดูกันใกล้ๆ ให้ดูรอยจาน นี่นะครับ รอยเขียนยันลงไปตรงตะกรุด ส่วนข้างในตะกรุดนี้จะเป็นยันเกาะเพชรนะครับตะกรุดยันเกาะเพชร นันหมายเลขจานมือ ใช่ไหมใช่407ไหม407นะครับองค์นี้407พอซูมดูใกล้ๆแล้วจะเป็น407มีรอยเขียนยันเข้าไป รอยขีดข่วนอยู่ในตะกรุดนี้นะครับนี่ มีตัวนะอยู่ตรงนี้ องค์ไหนจานมือจะตอกตัวนะไว้แบบนี้นะครับ นี่องค์นี้ครับที่บอกว่ามีเส้นตรงฝ่าเท้านะครับ คือองค์นี้นะครับนี่มีเส้น นี่ให้ดูชัดๆนี่ครับมีเส้นอยู่ตรงฝ่าเท้านี้ อีกองค์หนึ่งที่เปรียบเทียบกันไม่มี นี่ครับองค์นี้ไม่มีนะครับ องค์นี้ไม่มีเส้นดูฝ่ามือ ฝ่ามือเรียบๆเป็นเนื้อพระเรียบๆไปเลย เนื้อพระจะเรียบๆไปเลยนะครับตรงฝ่ามือ ฝ่าเท้า ส่วนองค์ที่แตกต่างนี่ฝ่ามือครับดูฝ่ามือ เหมือนจะเป็นนิ้วมือนะครับเหมือนจะเป็นนิ้วมืออยู่ นี่เดี๋ยวหามวลสารก่อน มีผงแร่มีอะไรไหม มีแต่เศษว่านนะครับมีแต่เศษว่าน องค์นี้ใบหูเหมือนใบหูขีด ใบหูขีด เหมือนกับเป็นขีดเหมือนวัดช้างให้เลยนะครับนี่ พิมพ์ใหญ่ลายจุดหูขีด วัดช้างให้พิมพ์หูขีดก็จะประมาณนี้นะครับนี่ นี่ ผมเคยถ่ายไปแล้วนะครับพิมพ์วัดช้างให้ปี97นะครับเป็นพระของหลวงพ่อ เอามาให้ชมนะผมก็เลยถ่ายคลิปไว้นะครับปี97ลองไปไล่ดูได้นะครับปี97อยู่คลิปต้นๆนู่นแหละ นี่มวลสาร รอยนิ้วมือของช่างนะครับรอยนิ้วมือของช่าง อีกองค์หนึ่ง องค์นี้มีมวลสารไหมองค์นี้ อยู่ในกลีบบัวนี่จะมีเนื้อว่านเกินขึ้นมานะครับนี่1 เม็ด2 เม็ด แล้วก็อยู่ตรงนี้อีก1 เม็ดนี่เม็ดกลมๆนะครับ องค์นี้ไม่มี นิ้วมือองค์นี้ไม่มีนิ้วมือ ไม่มีเส้นตรงฝ่าเท้านี้นะครับความแตกต่างกับองค์เมื่อกี้นี้นะครับ ถือว่าสวยนะครับพิมพ์นี้ถือว่าสวยอยู่นะครับ มวลสารพวกผงแร่อาจจะไม่เจอ อาจจะไม่เห็นนะครับอาจจะไม่เห็น มีแต่เศษว่านที่โผล่ขึ้นมา ตรงนี้ที่ตะกรุด ไม่มีรอยจานนะครับไม่มีรอยจาน เห็นแต่หมายเลข457เห็นแต่หมายเลข457ผงแร่ไม่เห็นนะครับผงแร่ไม่เห็นเห็นแต่เศษว่าน แต่เศษว่านเห็นแต่เศษว่าน สององค์พิมพ์เตารีดเหมือนกันแต่คนละบล็อกนะครับ พิมพ์เตารีดเหมือนกันแต่คนละบล็อกแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับถ้าเรามองแบบนี้ก็ไม่แตกต่างกันนะแต่ถ้าเรา ส่องแบบละเอียดละเอียดจะเห็นความแตกต่างกัน สององค์นี้นะครับให้ร่วมทำบุญองค์ละ 1,999 บาทนะครับจัดสร้าง จำนวน 999 องค์นะครับ นี่ ฝังตะกรุดทองคำจานมือลันหมายเลขนะครับ จำนวนการจัดสร้าง 999 องค์ สนใจก็โทรมาสอบถามเจ้าหน้าที่ได้เลยนะครับกับเบอร์โทรศัพท์ 081-858-6661-64 นะครับ4หมายเลขด้วยกันนะครับโทรมาสอบถามแล้วก็ add ไลน์มานะทางเจ้าหน้าที่เขาจะให้ add ไลน์มาเพื่อส่งหลักฐานการโอนเงินมา โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับความรู้เล็กๆน้อยๆนำมาฝากกัน เดี๋ยวคลิปต่อไปมาดู มีฝังตะกรุดลูกปืนแบบองค์แยกด้วยนะครับยังไม่ได้ถ่ายให้ดูฝังตะกรุดลูกปืนแบบองค์แยกเดี๋ยวคลิปต่อไปแล้วค่อยมาดูกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ